สวัสดีครับ วันนี้ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็จะมาสแกน High Risk High Return สแกนหุ้นของเรานะครับ ข้อแม้ต่างๆ ดังนี้นะครับ ก็จะมี ศูนย์ถึงหนึ่ง บาท มีวอลุ่ม สามหมื่น ถึง หนึ่ง billion แล้วก็ Bollinger Band Linear Regression แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ซึ่งถ้าเรากด save แล้วกด Run Screen ขึ้นมาก็จะได้หุ้นประมาณนี้นะครับ ตัวแรกเลยมี BROOK จากตรงนี้ก็คือเป็นแนวโน้มน่าจะเป็นหนึ่งไปสองหรือ A ไป B นะครับ แต่ประเด็นก็คือเขาย่อตัวลงมาตามกระแสของตลาดของ set นะครับ เราจะบอกได้ว่าเขาจะขึ้นหรือจะลงมันก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ดูที่วอลลุ่มนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ขาลงหรือขาขึ้นยังไงนะครับ ดูกันก่อนนะครับ จากตรงนี้ก็คือว่าสำหรับ BROOK นะครับ B R W O K นะครับ ก็อยู่ต่ำกว่า Linear Regression แล้วก็อยู่ต่ำกว่า Bollinger Band นะครับ แม้ว่าจะเป็น แท่งเทียนสีไส้สีเขียว แล้วก็มีไส้เทียนนั้นอยู่ข้างล่างข้างบน ก็ บอกได้ว่าในวันถัดไปนั้น ได้ทั้งขึ้นและลงนะครับ แต่ ให้เปอร์เซ็นต์ในการขาขึ้นนั้นมากนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า เป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับราคาติดกลับขึ้นไป แต่ประเด็นคือเราจะต้องมาดูที่วอลลุ่มนะครับ วอลลุ่มนั้นเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังคงมี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ แต่ก็ มีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้เช่นกัน ตัวนี้ถ้าเกิดท่านที่ถือไว้แล้วเราก็จะบอกให้ความมีความชื่นใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ เขาเป็นแนวโน้มจังหวะขาขึ้นนะครับ โดยจังหวะใหญ่นะครับ ก็คือของตัว linear regression มีจังหวะใหญ่คือจังหวะ แนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะก็ยังคงไม่จบในการที่จะขึ้นไป ก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านซื้อถ้าแถวนี้ท่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะครับ ก็คือว่า ยังไงก็ได้กำไรนะครับ ยังไงเขาก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองห้า คือว่าตอนนี้แม้ว่าจะเป็นจังหวะขาลงของเขาก็ตามนะครับ เขาจะเป็นจังหวะขาลงก็ตาม เราก็อาจจะมี โอกาสที่จะมารอรับที่บริเวณ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เขาก็จะมีโอกาสสวิงตัวขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หรือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองระยะไกลหรือมอง แนวโน้ม ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ยังคงทำกำไรได้นะครับ ก็ขอให้ ท่านนักลงทุนก็โปรดวางใจและก็สบายใจได้นะครับท่านเล่นหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ก็ยังถือว่ามีโอกาสทำกำไรกลับคืนมาได้นะครับ ไม่ว่าท่านเข้าที่บริเวณตรงไหนก็ตาม ท่านจะไม่เป็นชาวดอยนานนะครับก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุด สองห้า หรือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ได้นะครับใน ร้อยวันข้างหน้านี้นะครับโอกาสเขาจะมีโอกาสที่จะดีกลับขึ้นไปนะก็ถือว่าวางใจได้นะครับสำหรับตัวแรกนะครับผ่านไปนะฮะตัว เค โอ โอ แอล นะครับตัวนี้เป็นลักษณะใดนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะขาลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับให้แนะนำให้ทำกำไรสั้นๆถ้าทำได้นะครับจากกำไรก็ทำได้นะครับแล้วก็มี วอลุ่มเข้านิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับถือว่าอาจจะเป็นวอลุ่มออกก็ได้นะครับแล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือสัญญาณครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าต้องหาทางตัดเอากำไรออกมาให้ได้นะครับเนื่องจากว่าก็เป็นจังหวะหุ้นนั้นเป็นจังหวะสูงสุดมาเรียบร้อยแล้วก็มีการ คือย่อตัวขึ้นมาอีกรอบแล้วก็กำลังจะลงมานะครับตัวนี้ก็เป็น A ตัวนี้เป็น B นะครับเป็น B เรียบร้อยเสร็จขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วก็โค้งลงมาแล้วดีดตัวกลับไปอีกรอบหนึ่งก็จะค่อยไซด์เวย์ลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น C นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถ้าเกิดว่า ท่านสามารถทำกำไรได้บริเวณนี้ท่านก็ควรที่จะออกนะครับเพราะว่าจังหวะมันเป็นจังหวะขาลงนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะถัดมาก็คือว่ายังไงแนวโน้มก็เป็นแนวโน้มขาลงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น หุ้นตัวนี้ท่านไม่ควรที่จะถือนานนะครับแนะนำประมาณนี้นะครับว่ายังไงซะท่านต้องหาทางทำกำไรสั้นๆแล้วออกนะครับอย่าถือนานนะครับสำหรับตัว เค ดับเบิลยู โอ แอล นะครับตัวถัดมานะครับตัว เอช พี ที ตัวนี้ลักษณะเห็นไหมครับว่าเขาลงปืดขึ้นปืดปืดขึ้นลงเงี้ย ตัวนี้ยังคงมีแรงแรงต้านนะครับแล้วประเด็นก็คือว่าเขาเป็น ไส้เทียนที่ เป็นโดจิที่ ประมาณนี้นะก็ถือว่า เป็นการสะบัด แมงเม่าอย่างรุนแรงนะครับคือ มีการย้อนกลับขึ้นไปทำกำไรนะครับในวันล่าสุดนะครับมีการย้อนกลับขึ้นไปทำกำไร แล้วก็ มีการลดตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็มาวางฐานอยู่ด้านล่างแต่ประเด็นคือเขายังคงอยู่เหนือตัว linear regression แล้วก็ แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าตัวกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขามีวอลลุ่มขายรุนแรงเห็นไหมครับ มีวอลลุ่มขาย เมื่อวานนี้มีวอลลุ่มซื้ออย่างมากนะครับวิธีการดูวอลลุ่มนะครับต้องดูถ้ามันเป็นสีสีเขียวคือมันมีการซื้อมาก เหมือนกับตรงนี้ก็คือว่าที่มันเป็นแท่งสีแดงๆนี่ก็คือเขาหลอกซื้ออยู่นะครับเขาหลอกซื้อนะครับ ในขณะที่มีการลงมาเรื่อยๆเนี่ยเขาหลอกซื้อพอเขาหลอกซื้อเสร็จสำเร็จปุ๊บในวันถัดมาเขาทำการรินขายนะครับมีการเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยๆรินขายลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งของเขาหมดนะครับเขาก็ได้เต็มๆเขาก็ได้กำไรเรียบร้อยเสร็จเขาก็โบกมืออำลานะครับถัดมาราคามันก็จะค่อยลงมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็พอมาถึงตรงนี้เสร็จ ก็มีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ตัวนี้นั้นมี แนวโน้มที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แนวโน้มใหญ่คือเป็นแนวโน้มขาลง เพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรที่จะถือนานนะครับ ตอนนี้ก็คือหุ้นแต่ละตัวนี้เขาค่อยเขาค่อยๆลดพอร์ตออกนะครับ การ balance พอร์ตก็สำคัญนะครับ การ balance balance พอร์ตของตัวเองก็คือว่ามีถ้ามีตัวไหนมากกว่าตัวไหนลด น้อยกว่านี่ก็ต้องมีการ balance พอร์ตให้ ให้มีความ ยืดหยุ่น แล้วก็มีความเสมอภาคนะครับสำหรับราคาหุ้นแล้วก็การทำกำไรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไป balance พอร์ตตัวเองให้ดีนะครับ เพราะว่า ราคาหุ้นตอนนี้ก็เห็นว่าเป็นแนวโน้มแนวโน้มค่อยๆ sideway down ลงมาก็อันตราย สถานการณ์เช่นนี้ท่านต้องระมัดระวังนะครับ ตัวถัดมานะครับตัว MACO นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะ จากจังหวะคือคือ เดิมทีนั้นเขาจะจากจุด A ก็จะขึ้นไป B นะครับ B ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่พอลักษณะแบบนี้ก็คือลงตามจังหวะหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะค่อยๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ต่ำกว่า linear regression แล้วก็อยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ ในการบีบตัวของ Bollinger Band ก็คือบีบตัวเข้ามาถ้าเกิดอยู่ต่ำด้านล่าง ราคาอยู่ด้านล่างก็จะขึ้นไปด้านล่างลงมาด้านล่างนะครับ ราคาขึ้นไปด้านบนเสร็จแล้วพอราคาลงมาด้านล่างก็จะเป็นลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น C นะครับ อย่าลืมนะครับว่า ลักษณะของราคาหุ้นนั้น ถ้าเกิดว่า ในจังหวะนี้ท่านถืออยู่นะครับ ก็ เป็นนั้นว่าท่านต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแนวโน้มขาลงท่านต้องทำใจก่อนนะครับ ท่านถึงจะรอรับตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ รอให้มันลงมาตรงต่ำสุดของตัว linear regression นะครับ แล้วเขาก็จะสวิงตัวกลับขึ้นไปนะครับ ส่วนจังหวะรอก็ภายใน หนึ่งร้อย วันนะครับ ภายใน หนึ่งร้อย วันเขาก็จะลงมาแล้วก็ค่อยสวิงตัวกลับขึ้นไป แล้วท่านก็ขายทำกำไรนะครับ ตอนแรกนั้นมาโคนั้นมีโอกาส ดูดูแนวโน้มเขายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่พอไม่กี่วันเขาก็เป็นแนวโน้มขา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องหาทางออกให้ได้นะครับ เนื่องจากว่าจังหวะ A ไป B ไม่ถึงแล้วนะครับ จังหวะ A ไป B ไม่ถึงเมื่อไม่ถึงเสร็จก็ แล้วลักษณะของเขาก็คือกด down ลงมานะครับ ลักษณะของเขาก็คืออยู่ต่ำกว่าตรงเส้น Bollinger Band นะครับ เมื่อต่ำกว่า Bollinger Band เขาก็จะลงมาแบบนี้ทำได้สองอย่างคือตอนนี้ท่านก็แค่รอรับอยู่ที่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ เมื่อท่านรอรับอยู่แถวนี้เสร็จ ราคาเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ท่านก็ทำการ cut out ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าจังหวะก็จะลงตาม SET นะครับ เมื่อ SET ราคาตกลงมา ตัวนี้ก็จะราคาค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วว่าจังหวะเขาจะลงยังไงนะครับ เราก็มีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวรอรับนะครับ ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ พอจังหวะที่เขาดีดขึ้นไป เมื่อท่านได้กำไรท่านก็ต้องออกนะครับ ไม่ว่าตอนไหนถ้าพอท่านได้กำไรในพอร์ตปุ๊บท่านต้องรีบออกเพราะว่าจังหวะเขาเป็นจังหวะ sideway down ครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นั้น อยู่ชนชนกับ Signal พอดีนะครับ ก็ยังมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไป นะครับ หรือตัวนี้จะเป็นแนวโน้มอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอก็ลงมาแบบเสร็จปุ๊บเขาก็จะค่อยย้อนกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปชนด้านบนตรงนี้นะครับ เมื่อเรารู้จุดต่ำสุดเรียบร้อยแล้วรู้จุดสูงสุดเรียบร้อย เมื่อเราก็รอขายแถวจุดสูงสุดนะครับ รอขายที่จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ เพื่อออกทันทีนะครับ เพื่อออกเพื่อออกตัวจากหุ้นนี้ทันที เนื่องจากว่าเป็น แนวโน้ม sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาสูงแถวนี้ท่านก็ ตั้งขายตั้ง cut out ออกไปนะครับสำหรับตัวมาโก้นะครับ ถัดมานะครับตัว C CIG ครับ CIG นี่เป็นจังหวะยังคงเป็นจังหวะที่สามารถยังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่ามี ตัววอลุ่มเข้านะครับ มีวอลุ่มเข้านิดหน่อย แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ออกมาด้านข้างนะครับ ถึง sideway ขึ้นนะครับ แล้วก่อนที่เขาจะลงมานะครับ จังหวะถัดมาคือจังหวะลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ ถืออยู่แถวๆนี้ท่านควรจะ ทำทำกำไรด้วยการขายนะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะ sideway down นะครับ ก็อย่าถือนานนะครับ CIG นะครับ เป็นจังหวะ สแกนออกมาให้เห็นว่าเป็นจังหวะสั้นๆนะครับทำกำไรแบบสั้นๆ แล้วก็ ตัวแท่งเทียนนั่นก็เป็นลักษณะของ doji ด้านด้านบนยาวกว่า แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ก็จะอยู่ในเส้นของ linear regression นี่ครับ sideway จังหวะ sideway มานะครับ จังหวะนี้ก็คือว่าเข้ามา A เรียบร้อยปุ๊บเข้ามา B เรียบร้อยแล้วปุ๊บ จังหวะถัดมาก็จะเป็น C นะครับค่อยๆ sideway ลงมา เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับว่า จังหวะนี้เราควรจะทำยังไงดีนะครับ ถัดมานะครับ AQUA นะครับ AQUA นั่นก็เป็นจังหวะ sideway มาสักระยะหนึ่ง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ขอให้ sideway อยู่ในกรอบนะครับอย่าลืมนะครับหุ้นที่ผ่านๆมาที่พุ่งที่พุ่งขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะ sideway มาในกรอบสักระยะหนึ่งนะครับเขาจะ sideway มาในกรอบสักระยะหนึ่งนะครับ sideway sideway มาแล้วก็ถ้าเกิดราคาอยู่เหนือก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับจำได้ไหมครับหุ้นที่ sideway อยู่ในกรอบครับ เดี๋ยวจะให้รอดูระยะของเขานิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะถ้าเกิดว่าเขา sideway อยู่ในกรอบมานานนะครับ sideway อยู่ในกรอบมานาน เวลาเขาขึ้นพุ่งปุ๊บเขาจะขึ้นพุ่งอย่างนี้นะครับพุ่งขึ้นไป แล้วก็ถึงกรอบด้านบนนี้ภายในประมาณ สอง อาทิตย์ หรือ อ่าเกือบอาทิตย์กว่าๆนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็จะ sideway มาด้านข้างนะครับอยู่ในกรอบของตัว linear regression โดยกรอบใหญ่ก็จะเป็น sideway up นะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะหุ้นที่ดีนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บราคาก็ พอ sideway มาสักระยะหนึ่งเขาก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไปปูดขึ้นไปนะครับ แล้วถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะ sideway มาทางนี้ แล้วเมื่อมาชนตรงนี้เสร็จราคาก็จะพุ่งขึ้นไปปูดอย่างนี้นะครับ นั่นตัวนี้เป็นจังหวะที่ถือว่าเอครัวเนี่ย น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่ามีการทำกำไรเป็นระยะนะครับ มีการทำกำไรเป็นระยะ ขึ้นไปเป็นระยะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านนักลงทุน ที่พอมีทุนหรือว่า รู้จักการวาง วางทุนทำกำไรก็น่าเหมาะสมที่จะเข้าเก็งเข้าเก็งกำไรสำหรับ เอ คิว นะครับ เอ คิว ยู เอ นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ มีโอกาสที่ได้กำไรอย่างสูงนะครับ จังหวะถ้าจังหวะตรงนี้ก็คือว่าถ้าดูจากตรงนี้ก็คือจังหวะถัดไปก็จะค่อยๆ sideway ไปอีกนานนะครับท่านต้องเตรียมตัวทำใจนิดหน่อยนะครับให้เข้า sideway ไปด้านข้างสักระยะหนึ่งนะครับ ภายในหนึ่งร้อยวันนี้นะครับเขาก็จะพุ่งพูดขึ้นไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆค่อยๆ sideway ขึ้นไปค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับตอนนี้ราคาต้นทุนก็น่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง หรือ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ก็ ถ้าเกิดพูดในทำนองของโบรกเกอร์ก็จะเป็นแนวรับก็จะอยู่ประมาณที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหกสอง ส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ส่วนแนวที่ทำกำไรสูงสุด แนวเป้าที่ตั้ง target ไว้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับหรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับสำหรับตัว เอ คิว เอ คิว นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งหุ้นตัวไหนที่ sideway มาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับเพราะกำลังสะสมพลังมาเรื่อยนะครับแล้วก็ราคาก็ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับรอรอแค่จังหวะวอลุ่มเข้าตรงนี้นี่เองนะครับให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ก็ลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับอย่าไปฟังใครนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เล่นหุ้นแล้ว เจ๊งนี่เขาสำรวจออกมาแล้วนะครับว่า เนื่องจากว่าฟังคนอื่นนะครับเชื่อคนอื่นไม่เชื่อตัวเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับท่านนักลงทุนนะครับมานะครับตัวนี้โอ้โหแนวโน้มเป็นจังหวะแนวโน้มที่ดีนะครับ มีการ sideway ไปด้านข้างจนสร้างแนวเทรดให้เป็นเส้นประมาณนี้แล้วราคาก็ อยู่แนวโน้ม มีเส้นแนวเทรดเป็นแบบนี้นะครับเส้นแนวเทรดป่าปุ๊บ ก็จะมาชนตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ ดีดตรงขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราจะไม่มองเราอาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเขา มีราคาต่ำกว่าตรง มีราคาต่ำกว่าตรงกึ่งกลางนะครับเขาก็จะเป็นการกดลงมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้ก็คือว่า เราจะรอได้สองอย่างหรือสามอย่างนะครับ วิธีการรอก็คือ มารอที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ อย่าลืมนะครับนี่ high risk high return นะครับ หลายคนว่าเอาหุ้นขาลงแบบนี้ยังจะมาทำกำไรอยู่ได้ยังไงนะครับเป็นจังหวะที่เราจะต้องเสี่ยงนะครับ high risk high return ของเราก็คือว่าเราเห็นจังหวะต่ำที่สุดของเขานะครับตรงนี้ เราก็รู้แล้วว่าเขาจะขึ้นไปสูงสุดที่ตรงไหนนะครับจะอย่าลืมนะครับชีวิตหุ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับวงจรชีวิตหุ้นก็จะมีขึ้นมีลงอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวงจรชีวิตตรงนี้มีหุ้นมีหุ้นของมีขึ้นมีลงอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็คือว่าถ้าเราดูตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็เมื่อเขาขึ้นไปสุดนะครับเมื่อขึ้นมาสุดตรงนี้ก็เป็น A เป็น B นะครับเมื่อเขาลงมาต่ำสุดตรงนี้ก็เป็น A นะครับจังหวะถัดไปก็จะเป็น B นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้คือว่าเขาก็เป็นแนวโน้ม พอหลังจากที่ราคานั้นต่ำกว่าตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band เขาก็จะมีแนวโน้ม sideway down ลงมานะครับ ก็จะลงมา A อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป B แถวๆอนุแถวแถวแนวโน้มถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ขาขึ้นขาลงแบบนี้เราก็จ้องทำกำไรได้สบายๆนะครับ เราจะแตกต่างกับ กราฟอื่นๆ หรือว่าคนอื่นๆที่เขา บอกมานะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือของเราจะเหมือนเขาอย่างเดียวก็คือว่า ถ้าเป็นหุ้นแนวโน้มขาลงเราก็อย่าถือนานนะครับ ก็คือเราไม่เสี่ยงนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดราคามันเข้ามาในจังหวะที่เข้าตาแบบนี้คือ A ขึ้นไป B แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเสี่ยง ก็ถือว่าได้จังหวะน่าดูน่าน่าสนใจนะครับ ตัวนี้มา B เรียบร้อยแล้วนะครับ B ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาชนขึ้นมาชนแนวโน้มด้านบนเรียบร้อยนะถ้าเราดูดีๆนะครับ A ขึ้นมา B เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ลงมาตรงนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆนี่ก็เป็น C เรียบร้อยนะครับ C ก็จะ ก็จะกลายเป็น A ขึ้นไป B นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับขึ้นมา B เรียบร้อยเพราะอยู่ใกล้ๆตัวเส้น linear regression เรียบร้อย พอจังหวะถัดไปก็คือเขาจะเป็นจังหวะลงมา C ตรงนี้นะครับ เราต้องดูให้ชัดเจนนะครับ ตีตีเขาเรียก มองให้ชัดเจนว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เนื่องจากว่าราคาต่ำกว่า Bollinger Band กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็กำลังจะต่ำกว่าตัว linear regression ตรงกึ่งกลางนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคงมี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ตรงเส้น Signal พอดีนะครับ ตัวนี้ก็รอแค่วอลุ่มเข้ามานะครับ หุ้นตัวนี้ให้ดูวอลุ่มอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่มีวอลุ่มเข้ามาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมีราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ยังคงที่ ท่านที่ถืออยู่แถวๆนี้ก็มีโอกาส สอง อย่างก็คือว่าถือต่อไปให้ถึงตรงด้านบนนะครับ ก็คืออยู่ใกล้ๆแถวๆ ศูนย์จุดหกสาม ก็คัดเอาออกไปนะครับ คือตัดกำไรได้ก็ควรตัดกำไรออกไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัดกำไรไม่ได้ ท่านก็ต้องทนรอให้มันลงมาที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ พอถึงตรงนี้เสร็จท่านก็ซื้อเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะดีดขึ้นมาที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด หรือ ศูนย์จุดหกเจ็ดหกแปด อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็ค่อยคัดเอาออกตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าถือนานนะครับ ตัวนี้คือทำกำไรได้ ท่านต้องรีบออกนะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านทำกำไรได้ท่านต้องออกทันทีนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ อ่าโอ้โห ตัวนี้เห็นไหมครับว่าจังหวะที่เขา sideway มานานนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ตัวนี้เขา sideway มานานครับ เมื่อเขา sideway มานาน ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เมื่อเขามี จังหวะให้ขึ้นนะครับ volume ก็เข้าเข้ามาปุ๊บนะครับ จังหวะยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณปุ๊บนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณ จังหวะหุ้นก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะสวยงาม ตัวนี้ก็มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตรงนี้เป็นการ sideway มาครั้งแรกใช่ไหมครับอ่าราคาต่ำเป็นจุดต่ำจุดแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะ sideway มาตรงนี้เป็นจุดต่ำจุดที่สองนะครับ ตัวนี้เป็น A ตัวนี้ก็เป็น B ตัวนี้ก็จะมามา A แล้วตัวนี้ก็จะขึ้นไป B ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับ ยู พี เอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้น mining นะครับ เราก็ต้องอรอเขาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการ ถ้าเกิดท่านเข้าก็ถือว่า มีการ รอกำไรอยู่นะครับ แนวโน้มเขาเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ ท่านเข้าตอนไหนท่านก็ยังคงได้กำไรนะครับ เนื่องจากว่าราคาก็จะกลับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดแปดห้า แน่นอนนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าหก หรือ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้ก็ถือว่าเข้าไปการฝากเงินไว้นะครับ เราก็รอให้เขา ไซด์ sideway มาสักระยะจนมาชนตรง linear regression ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ จังหวะของ ยู พี เอ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ต่างจากกับ เซเว่น Up นะครับ ถ้าเรา ดูของ เซเว่น Up อีกทีนะครับ เซเว่น Up นะครับ อันนี้นอกเรื่องนะครับ เราก็จะให้ดูหน่อยนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไร เซเว่น Up นะครับ ต่างจาก เซเว่น Up เนื่องจากว่า เซเว่น Up ดีดขึ้นเป็นช่วงจังหวะนะครับ ก็จะดีดขึ้นเป็นช่วงจังหวะ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เซเว่น Up นี้เขาเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เข้าไปเล่นนะครับ ไม่ควรที่จะเข้าไปเล่นนะครับสำหรับ เซเว่น Up นะครับ เพราะว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ sideway เป็นแนวโน้มขาลง ถ้าเกิดว่าท่านได้กำไรแล้วท่านก็ควรจะออกนะครับ เพราะจังหวะถัดมาก็จะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ สำหรับ เซเว่น Up อันนี้เราก็ นำมาให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ว่าท่านจะลงทุนยังไงนะครับ ก็อยู่ที่การวางแผน แล้วก็การ ดูแนวโน้มของราคานะครับ ว่าท่านจะทำยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากให้ท่านทำกำไรให้ได้กันทุกคนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้กำไรไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสมาชิกใหม่กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ ส่วนท่านสมาชิกเก่าที่สมัครสมาชิกเข้ามาเสียเสียค่ารายเดือนเดือนละ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ขั้นต่ำก็ ก็ขอบพระคุณนะครับ ยังไงก็พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ